สวัสดีครับ แอดพระเครื่องนะครับ เรามาดูเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เป็นของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ น้ำเต้าทองเรียกทรัพย์นะครับผม เป็นกล่องสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะดูด้านในเหรียญกัน ออกจากซีนกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาจีวรนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ของหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญเสมาไม่ตัดปีกเก้ารอบนะครับ เลขเก้าก็อยู่ รอบ ตรงปีกของเหรียญนี่เลยนะครับ เลขเก้าเก้าตัว ส่วนตรงห่วงหูเหรียญนะไม่ได้เจาะรูนะครับผมจะเป็น พื้นเรียบนะครับ ห่วงหูกลมนะครับผม ตรงสังคติ นะครับ ตรงนี้ก็จะ ปั๊มเลขเก้าสิบเก้านะครับ กนกข้าง ครับ ลายกนกข้าง เป็นลวดลายสวยงาม เป็นลวดลายดอกไม้กนกข้างนะครับ ส่วนซุ้มบนก็ จะเป็นอักขระนะครับมะอะอุนะครับ ดูความคมชัดนะครับของใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูความคมชัดนะครับทั้งหน้าผาก ดวงตาจมูกนะครับ ใบหูนะ ดูจะเห็นเส้นผมอย่างชัดเลยนะครับ พื้นเหรียญนะครับก็จะเรียบ เรียบตึงนะครับ ถ้าส่องเข้าไปลึกๆนะครับก็จะเป็น เส้นๆนะครับเป็นเส้นขีด พลิกมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นรูปน้ำเต้านะครับ แล้วก็จะมีอักขระยันต์นะครับอยู่บนน้ำเต้านะครับ ส่วนทางด้านบนนะครับก็จะปั๊มอักขระยันต์นะครับ ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับหนึ่งโค้ด อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ต่อโค้ดรวยนะครับ พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ มองดูดีๆจะเป็นประกาย เส้นตรงพุ่งออกมานะครับ ส่วนขอบ ของเหรียญนะครับ ด้านข้างนะครับของขอบเนี่ยจะเป็น รอยกลึงกลมๆซ้อนๆกันนะครับ ทั่วทั้งขอบเลยนะครับผม พื้นหูเหรียญด้านบนก็เหมือนกันนะครับจะเป็นรอยกลึงกลมๆรอบห่วงหูเหรียญเลยนะครับ ส่วน รูปน้ำเต้านะครับ เป็นอักขระยันต์นะครับนะโมพุทธายะนะครับ เหรียญนี้หมายเลข number สามหนึ่งเจ็ดนะครับผม เลขสามหลัก เลขสวยนะครับ ด้านล่าง จะปั๊มนะครับ ชื่อหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะปั๊ม หลังเหรียญน้ำเต้าทอง เรียกทรัพย์นะครับ ความคมชัดของ ตัวอักษรนะครับ ตัวหนังสือจะชัดเจนนะครับ จะเป็นเหลี่ยมเป็นแท่ง นะครับ ดูเรียบร้อย สวยงามนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ออกแบบได้สวยงามเรียบร้อยนะครับ เสมาไม่ตัดปีกนะครับผม เนื้อทองฝาบาทลงยาจีวรนะครับ ตอกเลขเก้ารอบ เหรียญน้ำเต้าทองเรียกทรัพย์นะครับ แอ๊ดพระเครื่อง ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม